ทั้งนี้การติดตามผลนะครับในการดูแล สวนทุเรียนและสวนผสมในวัดนานกกกนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dr. Gon Channel นะครับ เป็นช่องที่มีสาระ สำหรับการ ปลูกหรือการทำเกษตรนะครับที่มีคุณภาพนะครับด้วยเครื่องมือที่สุดยอดใน ทั้งสมัยนี้และอนาคตนะครับนั่นคือ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง สารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพครับ สารสารเสริมนี้เป็นสารที่ จะทำให้การทำเกษตรของทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพแล้วที่ยังไม่ค้นพบเจอนะครับว่าเครื่องมือที่ดีที่สุดในการทำเกษตรคือ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราจะติดตามกันนะวันนี้เราอยู่ที่บ้านนานกกกนะครับเป็นสถานที่ที่เป็นวัดเดี๋ยวเราจะไปทำการ ดูแลที่สวนข้างในด้วยการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวไปติดตามดูว่าพัฒนาการจากครั้งที่หนึ่ง สองและสามนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแบบไหนนะครับเดี๋ยวพบกันข้างในครับผม
ครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะมาถึงขั้นตอนนะฮะของการผสม อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะฮะผสมกับน้ำเปล่าเพื่อนำไปใส่โดรนและใช้ทำการฉีดพ่นนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราเชิญนะครับพี่สมชายนะฮะมาช่วย ผสม อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะฮะก็คือ อัตราส่วนในการใช้นะฮะปกติเนี่ยถ้าหนึ่งขวดเนี่ยประมาณห้าร้อยซีซีนะฮะเราจะใช้กับน้ำเอ่อ สองร้อยลิตรแต่ตรงเนี้ยถังที่เราเตรียมไว้ก็คือถังน้ำเปล่าหนึ่งร้อยลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ อาร์ ดี ครึ่งขวดนะครับก็คือประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีนะฮะ ถ้าตวงถ้าตวงโดยใช้ฝานอกสีเขียวนะฮะก็ประมาณเก้า เก้าฝานะ เนี่ยฮะใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งกับน้ำเปล่าอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะฮะ ไม่ต้องไปห่วงกังวลเรื่องการคนหรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวมันจะละลายแตกตัวไปเองในน้ำนะฮะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ จะนำ ใส่แล้วก็ไปนำไปใส่ใน ตัวโดรนฮะเพื่อทำการฉีดพ่นนะฮะ นะครับก็คืออัตราส่วนเนี่ยฮะมันจะเป็นอัตราส่วนเข้มข้นที่เรา ใช้ฉีดพ่นโดยโดรนนะฮะแต่ปกติทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราเราทำการฉีดเองฮะโดยใช้ถังฉีดหรือแต่ตรงนี้ฮะมันก็จะเป็นแค่อัตราส่วนเอ่อ ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะฮะ ครับเดี๋ยวเราไปชมนะฮะ การบินโดรนโดยฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะฮะกับสวน
พี่วี เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ความเปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้
ยืนยืนตรงนี้ โอเค ยืนฉากให้หนูหน่อย เชิญค่ะพี่ จะได้ถามว่าทำสวนทำนาทำ กันหรือเปล่า
ครับณจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราจะเริ่มทำการดูแลสวนที่วัดอนุกกนี้นะครับบริเวณนี้ เราจะใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ดูแลเพียงอย่างเดียวนะครับ เพิ่นว่าวันนี้เรากำลังจะเริ่มทำงานมี คุณพี่ที่มาธุระแถวนี้นะครับเห็นเห็นการทำงานของเราก็เลยมีความสนใจอยากจะมาดูชมผมก็เลยเชิญเข้ามาร่วมพูดคุยกันว่ามีความรู้สึกยังไงที่เห็นมาเราทำงานแบบนี้แล้วก็ปัจจุบันทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองถามรวมๆแล้วกันนะครับคุณพี่ครับเเห็นเห็นผมมาทำงานนี่แล้วเราสนใจอยากเข้ามาดูอย่าง
ก็คิดว่าอยากเห็นครับ
อยากเห็น
ครับ
เคยเห็นการทำงานของทีมงานของท่านดรกรไหม
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยมีใครเข้ามาทำแบบนี้เลยครับ
อ๋อ แล้วครับอืม คือเรามาทำงานแบบนี้เนี่ยเรา คือมาดูแลเป็นโครงการดีๆของท่านดรกรสุขเกษมนะโดยพวกเราเนี่ยมีพี่เอ๊ะมีน้องติ๊กมีคุณใหม่นะครับและทีมงานมีพี่วีมีอะไรน้อง
ครับ
คือมาทำงานแบบนี้เพื่อเราจะ แสดงผล อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ให้เห็นว่าสารเสริมประสิทธิภาพเนี่ยให้ผลดียังไงมีความปลอดภัยยังไงคุ้มค่ายังไงกับการลงทุนในการทำเกษตรนะครับก็
ครับ
เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครับเพิ่งเคยเห็นครับ
อ่าเพิ่ง คือผมอ่า
เคยเคยเข้ามาวัดวัดนี้บ่อยไหมฮะ
วัดมาบ่อย
เมื่อเมื่อก่อนเป็นเป็นไงบ้างต้น
โอ้เมื่อก่อนมันร่มเย็นมันแต่ปีนี้มันเจอแรงมันแบบ
อ่าต้นต้นทุเรียนเมื่อเมื่อก่อน
ต้นทุเรียนก็เสาตายเยอะครับ
นั่นเหรออืม
อ่า แต่ปีนี้ฝนยังไม่ลงสักห่าเลยครับ
ครับ
อืม
อ่า
มันก็เลยดูแบบ เห็นเห็นกันอยู่เนาะต้นตายยืนต้นตายเยอะนะครับ
ครับ
ครับ
พอตอนนั้นมาผมมาเอ่อครั้งแรกก็เป็นก้านธูปเยอะ
ครับ
ต้นทุเรียนเนาะ
ครับ
โทรมแบบ แบบมันมันไม่มีคนดูแลพูดง่ายๆเนาะ <laughs> ตอนนี้มาก็เริ่มเห็นผลละ
ครับ ครับ
ที่เป็นก้านธูปอะไรเนาะเออมันแตกยอดใหม่ละเนี่ยเริ่มแตกยอดใหม่
ครับ
ฮะ
ครับครั้งครั้งที่เรามาครั้งแรกเนี่ยทางทางกลุ่มประมาณช่วงนี้ฮะก็จะเป็นค่อนข้างที่จะใบน้อยที่เขาเรียกว่าเป็นก้านธูป
อืม
ตอนนี้พัฒนาการเราฉีดไปสองครั้งแล้ว
อืม
แต่การมาฉีดของเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นการฉีดเอ่อเรียกว่าเป็นแนวทางแต่ถ้าเกิดจะดูแลสวนให้สมบูรณ์จริงๆอ่ะมันต้องดูแลต่อเนื่องเพราะของเรามาแค่เดือนละครั้ง
ครับ
ครับขนาดเดือนละครั้งยังเห็นความแตกต่างอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อมีคนดูแลอย่างชัดเจนว่าเพราะว่าทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ต้องมีน้ำ
ครับ
ต้องมีน้ำด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้านี่คือการทำให้เห็นว่าขนาดหนึ่งหนึ่งเดือนต่อครั้งยังมีการพัฒนาการสามารถแตกยอดอ่อนขึ้นมาได้นี่ครับนี่คือประสิทธิภาพ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
นี่ก็แตกยอดใหม่
เอ่อแล้วยังไงก็เดี๋ยวเรามาชมการทำงานด้วยกันและถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยยังไงนะครับ เอ่อติดต่อได้นะครับที่ช่องดรกรสุขเกษมหรือมีเบอร์โทรศูนย์แปดหก สามสองแปดศูนย์เก้าหนึ่งสี่ครับก็ติดตามกันได้หรือว่าจะเดี๋ยวดูหลังหน้างานจะมีทีมงานคุณน้องๆจะให้ข้อมูลว่าติดต่อยังไงยังไงนะครับ
ครับ
พี่เอมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ครับก็ก็อยากจะให้อยากจะให้เห็นว่าหลังจากที่เรามา สองครั้งครั้งสองครั้งนะฮะก็มีมีความแตกต่างนะเพราะใบแตกยอดใหม่ทุเรียนนะฮะแตกยอดใหม่ นะที่เป็นก้านธูปเป็นอะไรก็ อันนี้มันแตกยอดใหม่หมดละ
ครับ
ดีจะดีขึ้นเดี๋ยวจะค่อยๆจะพัฒนาการไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับครับ
นะฮะ ก็ที่ที่ที่บ้านปลูกไหมฮะปลูกทุเรียน
ปลูกครับแต่มันเป็นสวนแบบป่าธรรมชาติไม่มีน้ำลดครับ
ปลูก เป็นเขาอ๋อเป็นเขาเนาะเป็นเขา
ครับ สวนแบบธรรมชาติ
ส่วนส่วนใหญ่ที่นี่เป็นเขาเนาะครับ
ถ้าปีไหนฝนลงดีหน่อยก็
ก็
ดีหน่อย
จะดีขึ้นหน่อย
ปีปีนี้มันเจอแรงมันก็
อ๋อแต่ภูเขาได้ทำทำไอ้ลูกมัน
ครับณจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราจะเริ่มทำการดูแลสวนที่วัดอนุกกนี้นะครับบริเวณนี้ เราจะใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ดูแลเพียงอย่างเดียวนะครับเพิ่นว่าวันนี้เรากำลังจะเริ่มทำงานมี คุณพี่ที่มาธุระแถวนี้นะครับเห็นเห็นการทำงานของเราก็เลยมีความสนใจอยากจะมาดูชมผมก็เลยเชิญเข้ามาร่วมพูดคุยกันว่ามีความรู้สึกยังไงที่เห็นมาเราทำงานแบบนี้แล้วก็ปัจจุบันทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองถามรวมๆแล้วกันนะครับคุณพี่ครับเเห็นเห็นผมมาทำงานนี่แล้วเราสนใจอยากเข้ามาดูอย่าง
ก็คิดว่าอยากเห็นครับ
อยากเห็น
ครับ
เคยเห็นการทำงานของทีมงานของท่านดรกรไหม
เพราะ ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยมีใครเข้ามาทำ
อ๋อ ครับ ที่นานกกแห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยได้มีการดูแลนะครับเพราะว่าทางกรรมการวัดเองคนดูแลเองเนี่ยก็มีงานเยอะเลยไม่เป็นสวนที่ไม่ได้มีการดูแลอย่างอย่างดีอย่างดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ถึงกระนั้นเองเนี่ยเราใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ในการมาฉีดสองครั้ง คือหนึ่งเดือนครั้งเท่ากับเราฉีดไปสองครั้ง ก็มีความแตกต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการจากเดิมเนี่ยจะเป็นก้านแบบเนี้ยเขาเรียกว่าก้านธูปเนี่ยเกือบทั้งต้นนะครับ ที่อื่นตอนนี้ก็มีการแตกยอดออกมาอย่างชัดเจนนะครับ บางต้น ก็ถึงขนาดว่าให้ลูกแล้วนะครับมีการให้ลูกขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งณตอนนี้ก็จะเป็นเริ่มผลใกล้เคียงกับผลขนาดกลางแล้ว นะครับผ่านจากขั้นตอนการเป็นดอกมาทั้งหมดเก้า step แล้วก็มาเป็นผลขนาดกลางคือ step ที่สองของผลแล้วนะครับ ก็ นี่แหละครับถ้า ไม่ใช่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ก็อาจจะทำให้เขาไม่สามารถสร้างผลผลิตได้ขนาดนี้เพราะว่าการการปลูกจากที่วัดนี่คือปลูกแบบ ตามมีตามเกิดนะครับไม่ได้ดูแบบเป็นท่านเกษตรกรที่มีความสนใจอะไรอย่างนั้นแต่นี่คือเรามาทำให้ดูว่าสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ย ขนาดฉีดครั้งเดียวในหนึ่งเดือนสองครั้งก็คือสองเดือนยังให้ผลและประสิทธิภาพได้ขนาดนี้มีหลายๆต้นครับที่โทรมแล้วก็มีการแตกยอดแตกใบออกมาใหม่นะครับนั่นหมายถึงทิศทางในการที่เขาจะพัฒนาการได้นะครับ ในทางที่ดีนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นเครื่องมือและเป็นคำตอบนะครับสำหรับผู้ที่ทำสวนเกษตรอย่างจริงจัง หรือแม้กระทั่งจะเป็นมือสมัครเล่นเพื่อจะปลูกเอาไว้ เพื่อความสวยงามอะไรก็แล้วแต่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นสารที่ทำให้ พืชทุกชนิดนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพืชให้ผลอย่างเดียวพืชที่เป็นเศรษฐกิจทางใบถือใช้ต้น หรือใช้ดอกได้หมดครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สามารถที่จะทำให้เซลล์ของพืชที่ได้รับไปแล้วเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ ในส่วนของรายละเอียดถ้าใครมีความสนใจนะครับอยากรู้ว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง คือสารเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยเพิ่มได้ยังไงมีอะไรในนั้นบ้างนะครับมีเว็บเพจนะครับของ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับหรือจะเข้าไปติดต่อติดตามข้อมูลในเอ่อ YouTube Channel ของท่านดร Sukkasem ก็ได้หรือแม้กระทั่งใครที่อยากจะรู้เดี๋ยวนี้เลยนะครับเบอร์โทรที่จะติดต่อโดยตรงกับท่านดรกรก็คือ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เบอร์นี้เท่านั้นนะครับที่จะไขข้อข้องใจสำหรับพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่อยากจะทำสวนให้ประสบความสำเร็จ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เน้นย้ำนะครับเป็นเครื่องมือนะครับที่จะทำให้ท่านทำเกษตรได้อย่างง่าย สำเร็จได้อย่างง่าย เหมาะสำหรับปัจจุบันและอนาคตนะครับเป็นสารที่เสริมเพิ่มประสิทธิภาพและปลอดภัยครับวันนี้เรารายงานจากนานกกนะครับเดี๋ยวก็ติดตามรายงานของเราต่อไปนะครับช่อง Dr. Gon Sukkasem Channel นะครับพบกันใหม่ครับผม
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี